I speak, you speak. วันนี้นะคะขอนำเสนอบทสนทนาอันน่าประทับใจค่ะ ระหว่างพ่อตากับลูกเขย
Say cheese. Now say Eric's going to be a grandfather.
พ่อตานะคะก็กำลังถ่ายรูปกับลูกสาวซึ่งก็เป็นภรรยาของลูกเขยนะและลูกเขยก็ถือกล้องนะคะ ลูกเขยก็บอกว่าไหนลองพูดชีสสิคุณพ่อตาก็บอกชีสและทีนี้ลูกเขยก็พูดหนึ่งประโยคค่ะ ที่เป็นประโยคที่น่าประทับใจอ่ะเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ โอเค Say cheese, cheese. Now say Eric's gonna be a grandfather. What? ทีนี้เราจะมาฝึกพูดบทสนทนาง่ายๆ สั้นๆ นี้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพลอยจะเป็นลูกเขยก่อนนะคะ แล้วให้ทุกคนเป็นพ่อตาค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปค่ะ Say cheese. Now say Eric's gonna be a grandfather. โอเค ทีนี้เราสลับตากันนะคะอ่ะ ให้ทุกคนเป็นลูกเขยบ้างค่ะ ไปค่ะ Cheese. What? และนี่ก็เป็นเหตุการณ์จริงนะคะ reaction ปฏิกิริยาของพ่อตาเมื่อได้ยินว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นคุณตา และ I speak you speak วันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ และบทสนทนาต่อๆไปพลอยจะเอาอะไรมาให้คุณได้ฝึกพูดอังกฤษอย่างมั่นใจอีกก็ติดตามได้ที่เพจ Englishsmile ที่นี่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Bye. และ I speak you speak วันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ Speak you speak <laughs> หนึ่งสองสาม